เวลานาฬิกา Apple Watch ไม่ตรงทำยังไงนะครับ โดยปกตินะ เวลาตรงนี้นะครับ กับโทรศัพท์มือถือ iPhone เนี่ย เวลาจะตรงกันนะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการจะแก้ไขเวลาในนาฬิกา Apple Watch เราก็สามารถปรับเวลาได้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ รูปเฟืองตรงนี้นะ แตะเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลื่อนหานะครับคำว่านาฬิกานะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ ตรงนี้คือเวลาปัจจุบันนะครับ ซึ่งจะตรงกับนาฬิกาบน iPhone นะครับ ถ้าเราต้องการจะปรับแก้ไขเวลานะครับ ให้เรามาแตะที่รูป0นาทีตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรามาแตะที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาหมุนตัวนี้นะครับ หมุนเลย เราต้องการบวกไปอีกกี่นาทีนะครับลองบวกไปสัก 20 นาทีแบบนี้ แล้วก็มาแตะรูปติ๊กถูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่บวกเพิ่มขึ้นมานะครับ อีก 20 นาทีนะครับ ส่วนข้างบนตรงนี้คือเวลาจริงนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปนะครับ ที่ Apple Watch นะครับ เวลาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตามที่เราได้ตั้งค่า